ค่ะกลับเข้ามาในช่วงที่ 2 ของรายการนะคะ ก็เป็นช่วงอย่างที่บอกว่าเปิดสายหน้าไมค์นะคะหมายเลขโทรศัพท์ตอนนี้ขึ้นให้ที่หน้าจอแล้วนะคะ 029349258-9 นะคะ โทรเข้ามาพูดคุยกันนะคะอาจารย์ก็ระหว่างที่เรารอสายจากแฟนรายการทางบ้านที่มีประเด็นเนาะกลับมาดูในเรื่องของภัยยาเสพติดกับเยาวชนกันหน่อยดีกว่าอาจารย์
ครับ ฮะ ครับ
นะคะเพราะว่าจริงๆแล้วอาจารย์เองก็ได้พูดคุยในเรื่องนี้กันเยอะในเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดนะคะรณรงค์ต่างๆ
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของเยาวชน ไม่ว่าน้องพิมพ์เอ่ยไม่ว่าอาจารย์วิโรจน์นะคะเราพยายามที่จะผลักดันในเรื่องนี้นะคะให้ความรู้ในเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายด้วยนะคะ
ฮะ
ตอนนี้ค่ะอาจารย์
พวกยาเสพติดนี่มันอันตรายมากนะฮะ
ค่ะ
ผมอยากจะเรียกร้องผ่านทางรัฐบาลด้วย
ค่ะอาจารย์
ให้เอาจริงเอาจัง หมายความว่าทำอย่างจริงจังให้มีการร่วมมือ ระดับหมู่บ้านตำบลผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยต้อง
ค่ะ
กวดขันแหละ
ค่ะ
ในเขตกทมก็ต้องระดับ เขตต้องลงมาเกี่ยวข้องทางโรงเรียนต่างๆ
ลงมาดูแลค่ะ
ก็นี่เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ คุณบวรศักดิ์
ค่ะ
ทวีพัฒน์อันนี้โฆษกของสำนักงาน
ศาลยุติธรรมค่ะ
ยุติธรรม ศาลยุติธรรมนะครับบอกวันที่17ที่ผ่านมาเนี่ย
ค่ะ
ก็ไปอบรมที่โรงเรียนลาด
ป้าเขาค่ะอาจารย์
ประเขา วิทยาคมก็อยู่
แถวแถว
ตรง รามอินทราเนี่ย
รามอินทราค่ะอาจารย์
ก็มี 500คนมา
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ครั้ง
โอ้เป็นน้องๆมัธยมต้นด้วยค่ะอาจารย์ค่ะ
เด็กเยอะ
เด็กเยอะเลย
ก็ไปหลงถูกเขานั่นเข้าไปเข้านะครับ
ค่ะ
มันจะทำลายเยื่อสมองด้วย เท่าที่ผมได้ศึกษามาก็กราบเรียนมันจะมีเด็กคนที่ติดแล้วเนี่ยเอามาให้ฟรี กินฟรีเสพฟรี
ค่ะ
พอติดขึ้นมาให้เอาไปขาย พอขายไม่ได้
คือเริ่มต้นจากการให้ลองก่อนลองเพื่อให้ติด
ให้ลองก่อน ฮะ
นะคะอาจารย์
แล้วก็เสร็จแล้วก็ขโมยของพ่อแม่
ค่ะ หลอกให้ไปหาเงินโดยการขโมยของในบ้านก่อน
นะครับ ขโมยของโรงเรียนเนี่ย
ค่ะ
นะครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเรื่องที่อันตรายมากทำลายทั้งชาติเราด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โทษพูดถึงว่าถ้าขายนี่มีโทษจำคุกหนัก แต่ถ้าเสพเฉยๆนะครับไปบำบัดได้รักษาฟรีทุกโรงพยาบาลทุกแห่ง
ค่ะอาจารย์
อันนี้ก็ถือโอกาสเรียนผมอยากจะฝาก ถึงคุณบวรศักดิ์และจะพิทยากรด้วยให้พูดถึงโทษด้วยโทษทางร่างกายเป็นยังไง
ค่ะอาจารย์
มันแย่นะครับถ้าติดมากๆเข้าโอ้โห
ค่ะ
สอง เห็นไหมบางทีฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ยมันผวากลัว จับพ่อแม่ฆ่าหรือบางคนขอเงินไม่ได้ก็ ทำร้ายร่างกายปู่ย่าตายายอะไรแล้วแต่ นะครับสองโทษทางคดีเป็นยังไง เพราะบางครั้งนี่คนไปตรวจฉี่เจอปั๊บนี่ถูกเรียกเงินแหละ 20,000 30,000 ซึ่งความจริงถ้าไปบำบัดเฉยๆมันก็ไม่ต้องเสียเงิน
ค่ะ
แล้วก็จะดีที่ว่าไม่มีคดีติดตัวนะครับถ้าไปบำบัดสมมติขนาดนี้ลูกหลานเราติดแล้วก็คุยกันดีๆซะว่าเอาไปมอบตัวซะเขาไม่เอาไปขังหรอกครับเขาก็เอายาไปบำบัดแล้วก็กลับอบรมจิตใจสักหน่อยเขาก็ปล่อยกลับบ้าน แล้วก็ไปรายงานตัวถ้าเลิกได้มันก็ดี
ก็เหมือนเขาจะมีวิธีการนะคะในการที่จะเรียกว่าปรับเปลี่ยนพฤติกรรมน้องนะคะละลายพฤติกรรมเดิมๆที่เคยเสพมา
นะครับ ครับ เห็นจะมีต่อไปว่าครั้งที่สองที่
ค่ะ
คลองเตย
ไปที่ไหนคะอาจารย์ไปที่คลองเตยค่ะ
คลองเตยครั้งที่สามนู่นไปจัดที่เชียงราย
อ๋อไปที่เชียงรายเลย
ผมอยากจะให้ไปทุกจังหวัด
ค่ะ
นะครับไปพูดไปให้ความรู้ต่างๆ แล้วบางคนยังไม่รู้ว่ายาเสพติดมันเป็นยังไงยาบ้าให้เห็นลักษณะมัน
ค่ะ หน้าตาเป็นยังไงบางทีน้องอาจจะไม่รู้นะคะว่าเอ๊ะเป็นยังไง
กรรมวิธีมัน พฤติกรรมต่างๆ
ค่ะแล้วก็มันทำให้เกิดเรียกว่าสรรพคุณของตัวยาเนี่ยไปกระทบอะไรบ้างพูดง่ายๆทำความเสียหายอะไรบ้างกับร่างกาย
เขาเดี๋ยวนี้แต่ ก่อนเขาเรียกว่ายาขยันผมเคยกินนะตอนเรียนรามคำแหงป
ค่ะ อืม
ี36นั่นเนี่ย
ค่ะอาจารย์
มันกินไปเสร็จมันทำให้ไม่ง่วง
จริงๆมันเหมือนไปกระตุ้นระบบประสาทใช่ไหมคะอาจารย์
แต่ต่อมานี่มันร้ายกว่านั้นคือมันเอาไอ้พวกเฟอริดอนพวกยาอะไรต่างๆให้มันฉุนให้มันชวน
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วทำสีต่างๆอันนี้อันตราย
ค่ะ ค่ะ
ทำลายสมองเยื่อประสาท
หมายดูว่าจริงๆแล้วมันความเป็นยานะคะอาจารย์มันน่าจะเป็นการรักษานะแต่ว่าเมื่อเอายามาใช้ผิดประเภทไปผสมผสานกันผิดประเภทเนี่ย
ครับ อันนี้ ผม
มันก็กลายเป็นยาเสพติดไป
อันตรายอันตรายอันตรายมากแล้วทำลายร่างกายด้วยก็เงินมันแพงเลยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะอาจารย์
เม็ดละ 300 500อะไรเงี้ย
อืม
นะครับแล้วมันกำไรดีมันก็เลยลงทุนกันเยอะ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
รัฐบาลก็พยายามปราบ
ค่ะ
นะครับแต่อันนี้
นะก็เป็นเจ้าหน้าที่จากที่มาเป็นวิทยากรให้นะคะก็เป็นวิทยากรจากสำนักงานศาลยุติธรรมนะคะร่วมกับทางสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะคะหรือว่าปปสเนี่ยแหละซึ่งมาอบรม
อันนี้ต้องชมพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญเนี่ยรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ค่ะ
สมัยกันเป็นเลขาปปสยาเสพติดเนี่ยเอาจริงเอาจัง
ค่ะอาจารย์
นะครับ
อืม
คือถ้าเราไม่ร่วมมือกันนะท่านผู้ชม ประชาชนนี่ตัวสำคัญ
ค่ะ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันเนี่ยนะครับหรือสมาชิกอบตเทศบาลสกสขในกรุงเทพในเขตเนี่ย ไอ้นี่ต้องร่วมมือกัน
ค่ะ
กับทางราชการ ถือว่าเป็นเรื่องของระดับชาติเนี่ยมันก็ต้องกระเทือนถึงพวกเรา
ค่ะ
สักวันใดวันหนึ่งมันอาจจะเข้ามาถึงลูกหลานเราโดยที่เราไม่รู้ก็ได้
ค่ะอาจารย์
นะครับไอ้นี่ก็อยากจะกราบเรียนแล้วก็ ยาเสพติดขนาดนี้นะท่านผู้ชม จำนวนผู้ต้องขังนี่นักโทษที่ขังอยู่100 คนนี่ยาเสพติด80 คน แล้วเวลาเขาลดหย่อนผ่อนโทษนี่ยาเสพติดจะรับโทษน้อยจะลดน้อยลงไม่เหมือนอันอื่นฆ่ากันตายข่มขืนลักทรัพย์ชิงทรัพย์บางทีได้ลดครึ่งต่อครึ่งยาเสพติดได้ลดน้อย
ค่ะ
นะครับ แต่อันนี้ก็กราบเรียนว่า
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะอาจารย์ไปให้ความรู้กันเยอะๆ
ต้องครับ
ต้องช่วยกันแหละนะคะเริ่มจากในโรงเรียนเนี่ยถือว่าเยอะเพราะว่าน้องๆเยาวชนเด็กๆอยู่ในโรงเรียนจริงๆเนี่ยในเฉพาะเขตกรุงเทพมหานครเนี่ย 50 เขตเนี่ยโหก็โรงเรียนเยอะแล้ว
สำคัญ มัน ทางเลขา ทางรัฐบาลน่าจะมี
ค่ะ
กลุ่มตัวแทนของตัวเองทุก แต่ในกทมก็มีเขต
ทุก ค่ะ50เขตละในกทม
ใช่ไหมฮะมีหน่วยงานต่างๆนี่
ค่ะ
มีกรรมการขึ้นมาแล้วก็ดูแลให้มีรายงานรับ
แล้วก็ ใน ค่ะอาจารย์ในภาคของจังหวัดเองอ่ะ
ฝ่ายตำรวจก็ต้องมีตัวแทน
ค่ะ
ฝ่ายปกครองทั้งผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ต้องมีกรรมการทุกหมู่บ้านที่จะเรื่องของติดตามยาเสพติดแล้วก็มีโค้ดลับให้แจ้ง
ค่ะ ก็คือให้ช่วยกันตรวจสอบแหละพูดง่ายๆนะคะ
ต้องเอาทั้งหมดถ้ามาทั้งหมดไม่ได้
ค่ะ
นะครับ
นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าน้องๆลูกหลานของท่านเนี่ยอยู่ตรงไหนถ้าติดไปแล้วก็จะเกิดเหตุจริงๆรายการของเราคลายทุกข์ประชาชนเองเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคะในการที่เราเปิดโอกาสนะคะให้คุณสามารถที่จะแจ้งเรื่องร้องเรียนนะคะอาจารย์หรือว่าพบยาเสพติดเนี่ยแหละนะคะเบาะแสสามารถที่จะแจ้งมาโดยที่จะไม่ต้องบอกชื่อก็ได้บางคนกังวลในเรื่องของความปลอดภัย
ครับ ครับ ก็
นะคะก็สามารถที่จะส่งรายละเอียดมา
ผมอยากจะกราบเรียนตอนที่เป็นรองประธานสภาเนี่ยผมมียุบสภาออก
นะคะอาจารย์ ค่ะ
แล้วผมให้เขาบอกไม่ต้องปิดชื่อมา ส่งบัตรสนเท่มาก็ได้
ค่ะอาจารย์
บางลงบางรอนนี่ผมรู้ก่อนเขา บางทีอย่างระยองนี่คนนี้ชื่อนางเสงี่ยม
ค่ะ
ข้างหน้ามีร้านขายผักข้างหลังเนี่ยขายยาบ้าตรงต้นมะม่วงอยู่ตรงนั้นเป็นที่แหล่งอะไรเขาบอกมาหมด
ค่ะ บอกรายละเอียดหมดเลย
ลูกเขยเป็นตำรวจรอยศเอกใช้รถไอ้สีแดงเนี่ยเอาไปเล่ขายอะไรเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ผมก็ส่งไปหมดเขาก็ตามจับได้นี่ช่วยกันสมัยนู่นนะฮะ
ค่ะ คือ โดยที่คนที่แจ้งเรื่องมาเนี่ยไม่ต้องบอกเลยว่าตัวเองเป็นใครที่จะไปสาวเราเรื่องแล้วก็จะมีอะไรผลกระทบกลับไปด้วยนะคะอาจารย์อันนี้เราก็ต้องฝากกันละกันนะคะอย่างที่อาจารย์บอกว่าต้องช่วยกันดูแลล่ะเป็นหูเป็นตาให้นะคะ
ครับ ครับ
ก็ระหว่างนี้นะคะในเรื่องของเยาวชนเราก็เป็นห่วงอยู่แต่ในเรื่องของบ้านเมืองในเรื่องของนักท่องเที่ยวนะคะที่เวลาเขามาเที่ยวบ้านเราเนี่ยแล้วเราก็เห็นข่าวเรื่อยๆเลยนะอาจารย์อย่างปีที่แล้วก็เกิดเหตุเยอะมากเหมือนกันนะคะสำหรับในปีนี้ในปีนี้นะคะก็ยังเป็นห่วงอยู่ในเรื่องของการกรรโชกทรัพย์นักท่องเที่ยวต่างๆที่เข้ามานะคะทำแล้วทำอีกพูดง่ายๆว่าผู้ที่กระทำความผิดเนี่ย
อ่า อืม อ่า
เคยทำแล้วเคยถูกจับแล้ว เคยได้รับโทษแล้วออกมาก็ยังมากระทำความผิดเดิมๆเนี่ย นะคะอาจาร
มัน ความจริงมันน่าจะมีกฎหมายที่ลงโทษพวกกรรโชกเนี่ย
ย์มองยังไง ค่ะ
นักท่องเที่ยวเอามัน
มันเสียภาพลักษณ์นะ
แรงกว่า ปกติ
ค่ะ
กรรโชกก็ไปข่มขู่เขาเรียกเอาเงินเขาแหละพูดง่ายๆใช้ไปข่มขู่เขา
ค่ะอาจารย์ ค่ะ
คนต่างประเทศมาเหมือนอย่างเราไปต่างประเทศเราเป็นคนต่างถิ่นคนต่าง
ค่ะ
มาแล้วก็เกรงก็กลัวไม่รู้
นะบางทีแบบว่าพาไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆ
ไอ้นี่ อืม
โดยเฉพาะในใจกลางเมืองพูดง่ายๆนะคะบางทีบอกว่าต้องไปเที่ยวตรงนี้สิมาถึงเมืองไทยแล้วมาถึงกรุงเทพแล้ว
อ่า
แล้วก็ไปยัดเยียดแต่พูดง่ายๆโปรแกรมต่างๆให้กับเขาแล้วก็ราคาสูงๆนะคะซึ่งการกระทำอย่างเงี้ยบางทีคือถ้าเขาไปเองเนี่ยอาจจะเสียแค่หลักร้อย
อ่า
นะผ่านแก๊งพวกนี้ต่างๆอาจจะกลายเป็นว่า1,000
ไป
2,000 3,000เขาต้องจ่ายเพิ่มขึ้น
ก็บางครั้งอย่างเคยมีทัวร์จีนในอดีตนะฮะ
ค่ะ
เขามาเที่ยวฟรีไง
ค่ะ
แต่เขาก็จะมีกำหนดพาไปซื้อของที่นั่นที่นั่นที่นั่นซึ่งราคาที่มันแพง
ค่ะ
บางทีไปซื้อเพชรไปเจอเพชรปลอมบ้างอย่างเงี้ยเจอพลอยไปเจอพลอยอัดซึ่ง
อ๋อค่ะอาจารย์ ค่ะ
ทำให้เสียชื่อ
ค่ะ
อันนี้กรณีนี้มันที่ว่าไปข่มขู่เขาไปเรียกเอาเงินเอาทอง
ค่ะ
นะครับ
อันนี้ก็เหมือนกันนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของรวบสาวใหญ่เนี่ยที่เป็นข่าวอยู่อาจารย์อันนี้สดๆร้อนๆเลยอย่างที่เราคุยกันไปแต่ว่ามีข่าวมาก็วันที่18ที่ผ่านมานี้เองนะคะอาจารย์เป็นการเรียกว่าจับกุมนางกมลทิพย์สร้างนอกอายุ52ปีชาวปทุมธานีแล้วก็นางวิไล
มัน อืม อืม
นะวิไลวันพื้นนวลเนี่ยอายุ56ปีเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีนะคะซึ่งเป็นผู้ต้องหานะกันโชคทรัพย์นักท่องเที่ยว นะอันนี้จับได้ที่บริเวณท่าเรือราชินีนะคะแขวงบรมมหาราชวังเขตพระนครอันนี้ก็คือในเขตในเมืองหลวงนะคะสืบเนื่องบอกว่ามี
อืม
นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยนะคะบอกว่ามีไกด์นะไกด์เถื่อนผู้จาหวานล้อมให้ลงเรือนะไปเที่ยวชมสถานที่ต่างๆตามแม่น้ำนะคะอาจารย์แม่น้ำเจ้าพระยาของเราเนี่ยแหละที่มีความสวยงามนักท่องเที่ยวมาก็ต้องไปพูดง่ายๆจากนั้นก็กักขังหน่วงเหนี่ยวไม่ยอมให้ขึ้นฝั่งนะคะจนกว่าจะยอมจ่ายเงินตามที่ตัวเองต้องการ
เนี่ย อืม
นะคะโอ้ทำกันอย่างนี้เลยคือพาลงเรือแล้วไม่ยอมให้เขาขึ้นฝั่ง
ก็ต้องการเรียกร้องเงิน
รีดไถเนี่ยอันนี้อาจารย์นะคะคราวนี้ว่าทาง
มัน นอกจากจะผิดกันโชคทรัพย์นี่
ค่ะ
ผมว่าไอ้กักขังหน่วงเหนี่ยวมันก็มีความผิดนะทำให้เสื่อมเสียเสรีภาพมันอีกกระทงหนึ่ง
อาจารย์มองว่ายังไง จะโดนด้วยใช่ไหมคะ ค่ะ
นะครับ
นะคราวนี้เขาบอกว่า มีหญิงไทยนะคะอ้างตัวบอกว่าเป็นชาวมาเลเซียเข้ามาชักชวนนักท่องเที่ยว คืออ้างตัวนะเป็นหญิงไทยแต่ว่าอ้างตัวเป็นคนมาเลเซีย นะเป็นวิธีการต่างๆก็ต้องระวังนะคะในเรื่องตรงนี้จริงๆอย่างที่อาจารย์บอกว่าโทษอาจจะต้องปรับให้หนักขึ้นหรือเปล่า นะต้องโทษหนักขึ้นหรือเปล่าเพราะว่ามันมีการสูญเสียในเรื่องของทั้งภาพลักษณ์ของประเทศเรานะคะแล้วก็ไปกระทำความผิดกับนักท่องเที่ยว
เพราะการท่องเที่ยวเนี่ยมันเป็นรายได้ที่เกิดขึ้นนี่
นะคะอาจารย์ ค่ะ ค่ะอาจารย์
พูดง่ายขายของเก่า
ค่ะ
ขายความสวยงามของเก่าเราทำให้เกิดประโยชน์เยอะ
ค่ะ นะอ่ะพอดีมีสายเข้ามานะคะอาจารย์สายคุณสุภัตรานะคะจากกาญจนบุรีค่ะคุณสุภัตราคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะเรียนเชิญค่ะ
ครับ
คือหนูจะถามว่าหนูเช่าที่พบท5เดือนละ5,000
ครับ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าระยะการส่งอ่ะวันที่1ถึงวันที่5ถ้าเลยไปอ่ะเขาก็จะยึดของหนูเงี้ยเขายึดได้ไหมคะเจ้าของที่อ่ะ
เช่าที่ดินพบท5
ค่ะ
เช่าไปทำไมครับ
ก็คือว่าเขาแบ่งขายเป็นห้องห้องห้องละ70,000หนูเอามา7 ห้อง7ห้อง แล้วเขาให้หนูดาวอ่ะ10,000ทีนี้หนูก็ผ่อนส่งเขาไปจนกว่าจะหมด220,000
อันนี้คุณสุภัตราฟังไม่ใช่เช่าแล้วนี่
ค่ะ
เช่าเป็นเช่าซื้อใช่ไหม
ใช่ค่ะเช่าซื้อ
เช่าซื้อกับเช่ามันต่างกัน
อ๋อ
เช่าซื้อหมายความว่าเราวางดาวเขาเสร็จเราต้องให้เป็นงวดงวด ใน
ใช่ค่ะใช่
ถ้าเราผิดสัญญาในสัญญาเช่าซื้อนี่ในกฎหมายเขาว่าถ้าสองงวดติดต่อกันนี่ เขาก็สามารถยึดคืนได้
อ๋อ
และค่าเช่าก็ต้องที่เช่าซื้อเสียไปแล้วก็เขาก็ยึดไป แล้วเขายังยึดครับ
อ๋อ ยึดทั้งเงินดาวทั้งเงินส่งไปหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
อ๋อ ค่ะ
ในสัญญาเขาทำไว้ไหมล่ะหนูดูสัญญาไหม
เขียนไว้ว่าอย่างไรในสัญญา
ใช่ค่ะ เขาทำไว้ค่ะ
ไปอ่านดูสัญญาให้ละเอียดหน่อยนะ
จ้ะ
เราดูสัญญาก่อนถ้าสงสัยอะไรมีที่ถามฟรีก็มีอยู่สองแห่งอัยการจังหวัดกาญจนบุรี นะเอาสัญญาไปก็ดูปรึกษาเขานั่นฟรีอยู่แล้ว
ค่ะ
สองไปหาสภาทนายความที่ศาลจังหวัดสระบุรี ให้เขาปรึกษาดูนะครับ
อ๋อค่ะ
อันนี้เป็นลักษณะเช่าซื้อไม่ใช่เช่า
ที่กาญจนบุรีนะคะอาจารย์
อ๋อค่ะ
เขาสามารถยึดคืนได้ นะครับ
อ๋อ
นะคะ
จ้ะ
โอเคนะครับ
ค่ะขอบพระคุณมาก
เนาะ
ไป
ค่ะ
ค่ะลองดูลองดู
เจรจาต่อรองเขาพูดคุยเขาไป
นะบางทีบางคนบอกว่าเอ๊ะไปเช่าหรือไปเช่าซื้อต้องบอกให้ชัดเจนนะอาจารย์
คือถ้าเช่าต่างหากกฎหมายว่าลักษณะหนึ่ง
ถ้าเช่าก็จะเป็นอีกเงื่อนไข
ถ้าเช่าซื้อก็อีกแบบหนึ่งเช่าซื้อก็เหมือนรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเหมือนอย่างห้องแถวเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
คุณสุภตาคงหวังเก็งกำไร
ก็ซื้อไว้หลายห้องอยู่เหมือนกัน
แบบ พูดถึงกาญจนบุรีเนี่ยโอ้ยน่าไปเที่ยว
สถานที่ท่องเที่ยวเยอะอยู่เหมือนกัน
สองฝั่งมีภูเขาล้อมเลยนี่ไปสองแม่น้ำ
ค่ะ ค่ะอาจารย์
น่าไปเที่ยวอากาศดีมาก คนที่จะไปเที่ยวเชียงใหม่ไปไกลนะผมว่านี่ไปแค่
ค่ะ เอาไปใกล้ๆก่อน
กาญจนบุรีนี่แหละสถานที่เที่ยวแล้วไปพักที่รีสอร์ทไอ้นี่เขาโฆษณาเขานิดหนึ่งก็ได้
ค่ะเห็นอาจารย์ไปพักมา
ฮัทเกลเลอร์โอ้โหแฮท
ค่ะ
เขาใช้คำว่าแฮทเกอรี่อะไรเนี่ย สถานที่สวยติดริมเขา
อืม ค่ะอ๋อริมเขาเลยค่ะอาจารย์
โอ้แม่น้ำเขาทำแต่งสวย
นี่ไปช่วงนี้น่าจะอากาศเย็นๆหน่อยไหมคะ
เย็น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 
นะช่วงเช้าเย็นน่าจะสบายกันนิดนึง
ถ้าไม่สบายไม่ควรไป
<laughs>
ผมไปนี่ไปไหว้ หลวงพ่ออุตตมะไปถึงเขตชายแดนด่านเจดีย์สามองค์อยากดูว่าประวัติศาสตร์นี่
ค่ะ ค่ะ
พม่ารบมาทางไหนเข้ามายังไง
อืมค่ะอาจารย์
นะครับ
ไปดูในเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะจริงๆที่การก็มีประวัติศาสตร์
ไปเจอนั่งเรือไปดูเลยที่น้ำท่วมวัดของหลวงพ่ออุตตมะไปเจอคนอีสานเนี่ยชื่อนายน้อยเนี่ยคนกาฬสินธุ์
ค่ะ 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 ค่ะอาจารย์
ไปเป็นเฒ่าแก่แล้วที่เฒ่าแก่น้อยได้เบ้าอีสานกันก็คุยกันสนุกดีเหมือนกัน
นะคะจะเรียกว่า แต่ละจังหวัดที่คือคนแต่ละจังหวัดเนี่ยบางทีมันว่าไงอ่ะอยู่บุรีรัมย์บางทีก็ไปโตนะไปรวยอยู่ที่กาญจนบุรีบ้างแหละคนที่นี่ไปโตอีกที่หนึ่งไม่ได้โตอยู่บ้านเกิดตัวเองนะคะก็ว่ากันไปเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่แล้วกันนะคะอาจารย์ช่วงหน้ายังมีอีกหนึ่งเบรกนะคะใครที่ยังมีปัญหาค้างคาใจในเรื่องของกฎหมายก็เดี๋ยวโทรเข้ามาพูดคุยกันช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ
ที่นู่น ครับ